คลิปวิดีโอจากกล้องติดตัวตำรวจสหรัฐเผยให้เห็นนาทีที่ตำรวจสองนายเข้าไปยังธนาคารย่านใจกลางเมืองลุยส์วิลล์รัฐเคนตักกี้ก่อนที่จะถูกผู้ก่อเหตุยิงสวนออกมา ตำรวจนายหนึ่งถูกยิงที่ศีรษะล้มลงไปนอนกับพื้น อีกนายถูกยิงแต่สามารถหาที่กำบังได้ทันก่อนที่จะวิสามัญฆาตกรรมผู้ก่อเหตุได้สำเร็จและรุดเข้าไปภายใน เหตุกราดยิงครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนจำนวนนี้มีผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นพนักงานของธนาคารวัย ยี่สิบห้า ปีเพิ่งได้รับแจ้งว่าถูกให้ออกจากงานรวมอยู่ด้วย ขณะที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก ยี่สิบเก้า คนในจำนวนนี้มีเจ้าหน้าที่สองนายหนึ่งนายยังคงมีอาการสาหัสจากการถูกยิงที่ศีรษะ ภาพมุมสูงเผยให้เห็นถึงไฟป่าที่ลุกไหม้ในรัฐนิวเจอร์ซีย์จนเปลี่ยนท้องฟ้ามืดยามค่ำคืนให้กลายเป็นสีส้ม หน่วยงานป้องกันไฟป่านิวเจอร์ซีย์ระบุว่าในช่วงเช้าวันพุธตามเวลาท้องถิ่นไฟลุกลามเผาผลาญพื้นที่ไปแล้วมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ไร่และควบคุมเพลิงได้เพียงร้อยละสิบเท่านั้น ขณะที่ทางการสั่งอพยพประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงตามสถานที่ต่างๆมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่ง เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บขณะที่สาเหตุของไฟป่ายังอยู่ระหว่างการสอบสวน ท้องฟ้าในเขตปกครองตนเองมองโกเลียกลายเป็นสีส้มขณะที่หลายจุดมีฝุ่นทรายสีเหลืองปกคลุมบดบังทัศนวิสัยหลังจากพายุทรายที่ก่อตัวในมองโกเลียพัดปกคลุมหลายพื้นที่ทางตอนเหนือของจีนส่งผลกระทบต่อการคมนาคม ทำให้ทางหลวงบางส่วนมีทรายกองสะสมจนเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันตักทรายออกเพื่อคืนผิวการจราจร ดัชนีคุณภาพอากาศในเทศบาลนครเทียนจินเมื่อวานนี้สูงแตะระดับ ห้าร้อย ซึ่งจัดว่าอันตรายอย่างยิ่ง ปริมาณฝุ่นที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ ไมครอน หรือฝุ่น พี เอ็ม สิบ มีปริมาณหนาแน่นมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติจีนประกาศคำเตือนพายุทรายระดับสีฟ้า ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดใน สี่ ระดับเมื่อวานนี้ พร้อมกับเตือนว่าสภาวะเช่นนี้จะเกิดขึ้นต่อไปอีกหลายวัน และอาจจะเกิดพายุทรายได้อีกระลอกในสัปดาห์นี้